สำหรับ Ford ในงานมอเตอร์โชว์ 2025 นี้นะครับ ก็เห็นคร่าวๆว่ามีขนรถมาเต็มบูธเลย แต่ว่าจะมีรถรุ่นอะไรที่มีความน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี่เริ่มต้นครับจากหน้าบูธเลย เรียกว่าเป็นตัวเรียกแขกนะกับ Everest Sport Special Edition นะครับ นี่ สีเทา สีบอลด้านนะครับ อันนี้เด่นนะครับ ตัวจริงสวยนะครับ อันนี้สีสวยเลยนะ นี่เราสังเกตนะครับ ล้อนะจะมีวงแดงนะครับ แล้วก็จะมีนี่ ฝาถัง นะครับ ดูผมว่าการใช้สี บอลด้านๆแบบนี้รถดูแบบว่ามีเสน่ห์ขึ้นเยอะเลยนะ อันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับ โดยรวมของเจ้ารถคันนี้ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็นี่มีดอกเบี้ยพิเศษ 0.99% ในงานด้วยฟรีประกันชั้น 1 ด้วยนะครับ ในงานนี่ มีแถมกระเป๋าเดินทางนะครับมูลค่า 3,900 นะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นตัว Ranger Double Cab Sport นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินด้านนะ นี่ทรงสีด้านออกมาเยอะนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 189,000 บาทนะ อันนี้ใส่แม็กเลนโซ่ด้วยนะครับ สวยดีนะครับ สวยดี ตัวนี้แน่นอนพระเอกของ งานอีกหนึ่งคันนะ ราคา 1,699,000 บาทนะครับ กับเจ้า Raptor อย่างโหดตามสไตล์นะครับ กระบะโป่งๆนี่ ดูภายใน ดำส้มนะ Ford Performance ให้อารมณ์ความรู้สึกตลอดเวลานะครับ ถัดมากับรถบนเวทีก็ยังเป็น Everest นะครับ ตัวพิเศษเช่นเดิม เพิ่มเติมคือล้อใหม่ขนาด 20 นิ้ว นะครับ เด่นด้วยสีโทน สีทูโทน แดงดำนะ นี่เขายกให้เป็นรถที่ขึ้นเวทีตัวเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีมุมที่เป็น Ford Live Studio นะครับ การตกแต่งบูธ Ford ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะ นี่ รถเด่นอีกคันหนึ่งจอดซุ่มอยู่ด้านในครับกับ MSRT นะตัวนี้เป็นสีดำ แม็ก 21 ยางหลัง 275/45 นะยังโหดนะครับ ยางหน้าก็มาไซส์เดียวกันนะ 275/45 R21 นะครับเนี่ยดู ชุดโป่ง ชุดแต่งเนี่ย มันมาจากประเทศอังกฤษนะครับเป็นสำนัก แต่งที่เขาจัดเต็มมาให้เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะไม่มีจำหน่ายภายนอกนะครับสำหรับเจ้า MSRT นะ สิ่งที่พิเศษเพิ่มมากขึ้น กับบันไดด้านข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ มีความเด่นจากประเทศอื่นนะเป็นออปชันเฉพาะประเทศไทยนะครับ อันนี้เขาเน้นเลยนะครับว่าเป็นชุดแต่ง Wide Body MSRT นะครับ เป็นชุดแต่งพลาสติกที่ครอบไปในตัวกระบะอีกทีหนึ่ง ด้านท้าย สำหรับบางคนอาจจะเรียกรุ่นนี้ว่าเจ้าแรปเตี้ยนะก็ตั้งฉายากันขำๆฮาๆกันไปนะครับแต่ว่าตัวจริงสวยนะครับยิ่งเป็นสีดำเนี่ยออกแนว ดำดุเลยทีเดียวนะ จอดข้างๆเป็น สีขาวนะครับกับเจ้า Stormtrak นี่120 Two Tone นะครับตอนนี้ Ford เขาอาจจะเน้นที่ล้อ Two Tone นะดำแดงนะครับ สำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัว Double Cab Wildtrak นะครับใช้เครื่องยนต์ 2 ลิตรนะครับเทอร์โบ ราคาอยู่ที่ 194,000 บาทนะ แต่ในงานราคาพิเศษนะจ๊ะราคาในงานเนี่ยอยู่ที่ 999,000 บาทนะครับก็ลดลงไปประมาณ 105,000 บาท โอ้โห เรียกว่า Ford เนี่ยเน้น เอารถมาทุกรุ่นทุกแบบมาเน้นขายพร้อมโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้ก็จะราคา 799,000 บาทนะครับลดจากราคา 924,000 บาทนะ ส่วนคันนี้ชูที่ดอกเบี้ย 0% นะครับพร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 นี่ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับรถปิกอัพไว้ใช้งานนะแล้วก็ใครที่ชื่นชอบแบรนด์ Ford นะครับชื่นชอบสไตล์รถแบบนี้นะ ก็ถือว่า Ranger ก็มีจุดเด่นเยอะอยู่นะครับรุ่นย่อยเยอะลองมาดูลองมาสัมผัสคันจริงดูดีกว่าครับในงานเนี่ยมีครบทุกรุ่นทุกแบบเลยตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่น Double Cab Sport นะ ก็ลองดูครับสำหรับคนที่ชื่นชอบแบรนด์ฟอร์ดคนที่อยากได้รถปิกอัพมาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับฟอร์ดก็จัดมาครบทุกรุ่นทุกแบบนะส่วนเงื่อนไขผมว่าน่าจะมีพิเศษกว่าที่เขาแปะไว้ที่กระจกอีก แต่ก็ต้องลองมาคุยกันดูครับผมว่ามาเจอเซลล์ในงาน น่าจะได้อะไรมากกว่า ที่เห็นนะ ก็ ฝากไว้อีกหนึ่งบูธนะครับสำหรับบูธฟอร์ดในงานมอเตอร์โชว์ 2025 ครับ